นี่คือหนึ่งในเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่พลิกผัน และน่าทึ่งที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยครับ จากบัณฑิตผู้เปี่ยมปัญญา สู่ฆาตกรต่อเนื่องที่ใครๆก็หวาดกลัว และจากมหาโจรคนนั้น สู่การเป็นพระอรหันต์ผู้บรรลุธรรมสูงสุด เรื่องราวขององคุลิมาลครับ คำถามสำคัญก็คือ คนที่มีโปรไฟล์ดีเลิศขนาดนั้น กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องไปได้ยังไงกัน ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเป็นปีศาจร้ายเลยนะครับ แต่เกิดมาในฐานะชายหนุ่มที่มีอนาคตไกลมากๆ ชื่อว่าไอหิงสกะ ซึ่งมีความหมายดีมากๆเลยครับ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนใคร คือต้องบอกว่าชีวิตในวัยเยาว์ของอหิงสกะนี่แทบจะสมบูรณ์แบบเลยครับ เป็นคนฉลาดหลักแหลมมาก คุณธรรมก็สูงส่ง แถมยังมีพละกำลังมหาศาล ว่ากันว่าเทียบเข้าช้างสารเจ็ดเชือกเลยทีเดียว ซึ่งคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้การพลิกผันไปสู่ความโหดร้ายในเวลาต่อมา เป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็น่าสลดใจมากๆ แต่แล้วจุดเปลี่ยนมันก็มาถึงครับ โศกนาฏกรรมมันเริ่มมาจากอะไรที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย นั่นก็คือความอิจฉาริษยา และการใส่ร้ายป้ายสี หรือที่ทางธรรมเขาเรียกว่าการคบป่าประมิตรนะครับ ก็คือเพื่อนชั่วนั่นเอง และนี่คือผลลัพธ์ครับคำสั่งที่แสนจะโหดร้ายจากอาจารย์ที่โดนเป่าหูจนหลงเชื่อสนิทใจ เป็นการบิดเบือนประเพณีการบูชาครูที่ศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นแผนการที่ชั่วร้ายที่สุด ก็เพื่อที่จะส่งอหิงสกะไปตายทางอ้อมนั่นเองครับ ด้วยความที่ภักดีต่ออาจารย์แบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับ อหิงสกะก็ยอมทำตามคำสั่งนั้น และวินาทีนั้นเองครับที่บัณฑิตหนุ่มผู้ปราดเปรื่องได้ตายจากไป แล้วถือกำเนิดใหม่เป็นมหาโจรที่ใครๆก็หวาดกลัวในชื่อองคุลิมาล ซึ่งแปลตรงตัวเลยครับว่าผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย เวลาผ่านไป องคุลิมาไล่สังหารผู้คนเพื่อรวบรวมนิ้วมือมาแล้วถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นิ้ว เหลืออีกแค่นิ้วเดียวเท่านั้นครับ อีกแค่นิ้วเดียวก็จะบรรลุเป้าหมายอันน่าสยดสยองนี้แล้ว เรื่องราวมันมาถึงจุดที่พีคและบีบคั้นหัวใจที่สุดตรงนี้แหละครับ เพราะในขณะที่กำลังมองหาเหยื่อรายสุดท้าย คนที่เดินเข้ามาในป่าก็คือ มารดาของท่านเอง และองคุลิมาลก็กำลังจะลงมือทำกรรมที่หนักที่สุดในทางพุทธศาสนา ที่เรียกว่าอนันตริยกรรม อนันตริยกรรมเนี่ยมันคือบาปแบบที่เรียกได้ว่าห้ามแก้ตัวเลยนะครับ ถ้าหาอังคุลิมาลได้ฆ่าแม่ของตัวเองลงไป เส้นทางสู่การบรรลุธรรมในชาตินั้นก็จะถูกปิดตายทันทีครับ คือจบเลย เพราะฉะนั้นจังหวะนี้มันสำคัญและชี้เป็นชี้ตายมากๆครับ และแล้วในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเองครับ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดของเรื่องก็มาถึง นั่นคือการเสด็จมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อมาโปรดองคุลิมาลโดยเฉพาะ ภาพที่เกิดขึ้นมันน่าอัศจรรย์มากเลยครับ คือองคุลิมาลเนี่ยวิ่งสุดชีวิตเลยนะ แต่กลับไล่ตามพระพุทธเจ้าที่เดินด้วยฝีเท้าปกติไม่ทันสักที มันเหมือนเป็นภาพเปรียบเทียบเลยครับว่า พลังทางกายที่รุนแรงแค่ไหน ก็ไม่สามารถเอาชนะความสงบนิ่งทางจิตวิญญาณได้เลย จนกระทั่งองคุลิมาลเหนื่อยหอบ แล้วก็ตะโกนออกไปว่า หยุดก่อนสมณะ และพระพุทธองค์ก็ตรัสตอบกลับมาด้วยประโยคที่เปลี่ยนชีวิตขององคุลิมาลไปตลอดกาลว่า เราหยุดแล้วองคุลิมาล ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด โอ้โห คำว่าหยุดคำเดียว แต่ความหมายมันต่างกันลิบลับเลยครับ ในมุมขององคุลิมาลคือการหยุดวิ่ง หยุดเคลื่อนไหว แต่สิ่งที่พระพุทธองค์หมายถึงเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ คือการหยุดสร้างกรรมชั่ว หยุดเบียดเบียนคนอื่น และหยุดการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ พอได้ฟังคำอธิบาย แค่นั้นแหละครับ เหมือนมีคนมาเปิดสวิตช์ไฟในใจ องคุลิมาลเกิดปัญญาเห็นแจ้งในทันทีเลย ทิ้งดาบทิ้งอาวุธทุกอย่างลงเหวไป และก็ก้มลงกราบแทบพระบาทของพระพุทธองค์ ทูลขอบวชในตอนนั้นเลยครับ เอาละครับ หลังจากบวชแล้ว เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ เรามาดูกันต่อในองค์สุดท้าย ซึ่งเป็นเส้นทางของการชดใช้กรรมที่ถึงแม้จะยากลำบาก แต่ก็ลึกซึ้งมาก ถึงแม้จะได้รับอภัยโทษจากพระราชาแล้ว แต่กรรมที่ทำไว้มันไม่ได้หายไปไหนครับ พอพระองคุลิมาลออกไปบิณฑบาตทีไร ก็จะโดนชาวบ้านที่ยังโกรธแค้น และเคยสูญเสียคนรักไป ขว้างปาก้อนหิน ท่อนไม้ใส่ จนเลือดตกยางออกเป็นประจำเลย พระพุทธองค์ก็เลยสอนท่านว่า อดทนไว้นะ ที่ท่านเจ็บปวดตอนนี้ คือการชดใช้หนี้กรรมมหาศาลที่อาจจะทำให้ต้องตกนรกเป็นพันๆปี ให้มันจบลงในชาตินี้แหละ นี่คือการปรับมุมมองต่อความทุกข์ที่ลึกซึ้งมากจริง ๆ ครับ และนี่แหละครับ คือคุณธรรมข้อสำคัญที่ทำให้พระองคุลิมาลผ่านพ้นไปได้ นั่นก็คือ ขันติ หรือความอดทนอดกลั้น คือยอมรับผลของกรรมไป แต่ไม่สร้างความโกรธแค้นใหม่ขึ้นมา เป็นการตัดวงจรความรุนแรงให้จบที่ตัวเองครับ แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของท่านไปโดยสิ้นเชิง จากผู้ฆ่าชีวิตกลายเป็นผู้ให้ชีวิต คือท่านไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังคลอดลูก แต่คลอดยากมากทรมานสุดๆ พระพุทธเจ้าเลยสอนให้ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานตามความจริง ปรากฏว่าพอท่านกล่าวสัจวาจาออกไป ผู้หญิงคนนั้นก็คลอดลูกออกมาอย่างง่ายดายปลอดภัยเลยครับ และคำอธิษฐานนั้นก็กลายมาเป็นบทสวดองคุลิมาลปริตที่คนใช้สวดเพื่ออำนวยพรให้คลอดบุตรเอาง่ายมาจนถึงทุกวันนี้เลย และในที่สุดครับ ด้วยความเพียรอย่างไม่ย่อท้อ พระองคุลิมาลก็ได้ชำระจิตใจของท่านจนบริสุทธิ์หมดจด และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงอย่างสมบูรณ์ ทีนี้พอเรามองย้อนกลับไปดูเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มันมีบทเรียนอะไรที่ยังคงสอนใจเราได้จนถึงทุกวันนี้บ้างครับ บทเรียนข้อแรกเลยก็คือพลังของกัลยาณมิตรครับ การมีเพื่อนดี มีครูดี มีคนนำทางที่ดีเนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ ข้อ สอง คือ กรรมไม่ใช่พรหมลิขิตครับ อดีตมันแก้ไขไม่ได้ก็จริง แต่ปัจจุบันนี่แหละที่กำหนดอนาคตของเรา และข้อสุดท้ายคือ อัปปมาทะ หรือความไม่ประมาท ความเพียรอย่างสม่ำเสมอ คือหนทางสู่การหลุดพ้นที่แท้จริง และสุดท้ายนี้เรื่องราวนี้ก็ได้ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราทุกคนเลยนะครับว่า ในเมื่อมหาโจรที่โหดเหี้ยมที่สุด ยังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายเป็นพระอรหันต์ได้ แล้วขีดจำกัดที่แท้จริงของศักยภาพในตัวมนุษย์เรา มันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ครับ